มาทำเค้กโยเกิร์ตครีมชีสหน้าไหม้กันค่ะ เป็นวิดีโอที่ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายเลยนะคะ ตั้งใจจะทำกินเฉยๆ แต่นึกขึ้นได้ว่าถ่ายวิดีโอดีกว่า ส่วนผสมก็ตามนี้เลยนะคะ เพราะว่าตั้งกล้องตอนเทใส่ไปหมดแล้ว อยากจะเอาเครื่องผสมอาหารมาใช้ แม่สามีซื้อให้ตั้งแต่คริสต์มาสปีที่แล้ว อยากเอาออกมาใช้ให้ท่านชื่นใจซะหน่อย เพราะแทบไม่ได้ทำขนมกันเลยค่ะ ถ้าไม่มีเครื่องก็ใช้มือตีปกติได้นะคะ ตีได้เนื้อประมาณนี้แล้วก็จะมาเทใส่ที่พิมพ์ค่ะ รู้สึกที่พิมพ์จะใหญ่ไปนิดนึงนะคะ เนื้อชีสเค้กของเราอาจจะไม่ได้หนามากค่ะวันนี้ เคาะๆไล่อากาศแล้วก็เกลี่ยๆตรงข้างหน้า แล้วก็อบที่ไฟ 220 องศา เป็นเวลา 15 นาทีนะคะ พอครบแล้วก็ออกมาพักให้เย็นค่ะ หน้าตาความไหม้ก็คือตามต้องการได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาทำซอสบลูเบอรี่ค่ะ ใส่บลูเบอรี่สดลงไปนะคะ บี้ๆให้มันเละนิดนึง แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ใครจะใส่น้ำตาลหรือน้ำผึ้งเพิ่มก็ได้นะคะ ตามใจชอบได้เลยค่ะ คนๆไปสักพักเราจะใส่เมล็ดเจียไปด้วยนะคะ ใส่ไปประมาณ 2 ช้อนชา ให้ซอสของเราข้นหนืดมากขึ้น คนๆไปสักพักได้หน้าตาประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ แล้วก็มาตักใส่ถ้วยเล็กๆ พักไว้ให้เย็นค่ะ พอซอสบลูเบอรี่ของเราเย็นลงแล้วก็มาตัดชีสเค้กหน้าไหม้ค่ะ พอมันเย็นลงแล้วมันก็จะเซ็ตตัวได้แบบนี้เลยค่ะ หน้าตาก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ ชิ้นไม่ได้หนามากเท่าไหร่ เพราะพิมพ์ที่ใส่มันค่อนข้างจะใหญ่ไปนิดนึง ก็คือหอมมากๆเลยค่ะ กินเปล่าๆก็อร่อยนะ เมนูของหวานที่ทำง่ายๆ ที่ไถฟีดช่วงนี้ก็เจอคนทำเยอะมาก เอามาราดกินกับซอสบลูเบอรี่ฉ่ำๆ จะบอกว่ารสชาติหวานละมุนกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ชอบกินชีสเค้กอยู่แล้วนะคะ ก็คือต้องบอกว่าเลิฟมาก วิธีทำก็คือง่ายมากๆเลยค่ะ ส่วนผสมแค่ไม่กี่อย่าง เดี๋ยวจะลองตักไปให้สามีลองชิมดูนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าสามีไม่กินชีสนะคะ เขากินชีสเค้กได้นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาเขากันว่าเขาจะบอกว่ายังไง เพราะปกติอาหารที่เราทำเขาจะบอกว่าอร่อยทุกอย่างค่ะ หน้าตาก็มีลังเลนิดนึงนะคะ ว่าจะกินดีไหม น่าจะไม่ได้พิจารณารสชาติค่ะ น่าจะพิจารณาอยู่ว่าจะให้คำตอบว่ายังไงดี แบบจะให้คำตอบแบบไหนที่แบบดูดีที่สุดแล้วก็จะไม่โดนว่า แต่สามีก็บอกว่าอร่อยค่ะ ความจริงก็คือกินแค่นั้นแหละ เพราะเขาไม่กินชีส ไม่กินมายองเนสเลย